อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ก็สวัสดีนักเรียนชั้นอนุบาลหนึ่งทับหนึ่งอีกครั้งนะคะ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ก็สำหรับอาทิตย์นี้นะคะ กิจกรรมเสริมเราก็จะเรียนในเรื่องของหน่วยปลอดภัยไว้ก่อนนั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้วันจันทร์นะคะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนก็คือการความปลอดภัยในการเล่นนั่นเองค่ะ ซึ่งก่อนอื่นเราก็มาเรียนรู้กันว่า อ่าความปลอดภัยคืออะไรนะคะ ความปลอดภัยก็คือการที่เราป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับตัวเรานั่นเองนะคะ อ่าในขณะที่เราทำกิจกรรมต่างๆนะคะ เราก็ต้องระมัดระวังตัวเองด้วยนะคะ ถ้าเราไม่ระมัดระวังตัว นั่นก็จะทำให้เกิดอันตรายได้นะคะ นั่นก็คือความปลอดภัยของเรานะคะ
ต้องรู้จักการรอคอยต่อแถวเล่นเครื่องเล่นสนามนะคะ เมื่อนักเรียนต้องการเล่นเครื่องเล่นสนามที่เพื่อนกำลังเล่นอยู่นะคะ นักเรียนก็จะต้องเข้าแถวนะคะตามลำดับนะคะ ไม่ปล่อยมือขณะเล่นเครื่องเล่นสนามนะคะ ในระหว่างที่นักเรียนกำลังเล่นเครื่องเล่นสนามอยู่นั้น นักเรียนก็จะต้องจับให้แน่นๆนะคะ ห้ามปล่อยมือเด็ดขาด ถ้าหากนักเรียนปล่อยมือไม่ระมัดระวัง นักเรียนอาจจะได้รับอันตรายได้ค่ะ ไม่วิ่งเข้าไปใกล้ชิงช้าขณะที่แกว่งอยู่นะคะ เมื่อเพื่อนกำลังเล่นชิงช้าอยู่นะคะ นักเรียนห้ามวิ่งเข้าไปใกล้นะคะ เพราะอาจจะโดนชิงช้าที่เพื่อนแกว่งได้นะคะ ไม่ยืนบนชิงช้านะคะ ในขณะที่นักเรียนเล่นชิงช้า นักเรียนก็จะต้องนั่งเท่านั้นนะคะ ห้ามยืนบนชิงช้าเด็ดขาด เพราะจะทำให้นักเรียนตกลงมาได้ค่ะ เวลาเล่นม้าหมุนไม่ควรหมุนแรงเกินไป เพราะ ถ้านักเรียนแกว่งแรงเกินไปนะคะ ก็อาจจะทำให้นักเรียนตกลงมาได้เหมือนกันค่ะ ไปไม่ขวางเพื่อนขณะกำลังเล่นเครื่องเล่นสนามนะคะ ก็คือนักเรียนห้ามขวางเพื่อนในขณะที่เพื่อนกำลังสไลด์ลงจากสไลเดอร์นะคะ เพราะอาจจะทำให้ได้รับอันตรายได้ค่ะ ไม่ปาทรายใส่หน้าเพื่อนนะคะ ในระหว่างที่เราเล่นทรายอยู่นะคะ ไม่ควรเอาทรายมาปาขว้างกันนะคะ เพราะจะทำให้ทรายกระเด็นเข้าไปใน ตานะคะ และจะได้รับอันตรายได้ ไปไม่แย่งกันและแกล้งกันในขณะที่เล่นเครื่องเล่นสนามนะคะ เพราะอาจจะทำให้นักเรียนตกและได้รับอันตรายเช่นเดียวกันค่ะ
นักเรียนก็ได้เรียนรู้แล้วนะคะว่าการเล่นให้ปลอดภัย การเล่นในที่ปลอดภัย การเล่นเครื่องเล่นสนามให้ปลอดภัย เราจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไร ซึ่งนะคะนักเรียนก็จะต้องปฏิบัติ จริงด้วยนะคะในชีวิตประจำวันนะคะ เพื่อให้ตัวของเราปลอดภัยในการเล่นนั่นเองค่ะ ก็สำหรับวันนี้กิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ ครูดาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้วัสสลามค่ะ